สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆ เฝ้าทูลละอองพระบาท วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสี่นาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จลงณศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆ เฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ พลเอกณัฐ อินทรเจริญ ปลัดกระทรวงกลาโหม นำนายทหารชั้นผู้ใหญ่สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม และคณะกรรมการสมาคมภริยาข้าราชการสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ จากการออกร้านงานกาชาดออนไลน์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย พลอากาศเอกแอร์บูสุทธิวัน ผู้บัญชาการทหารอากาศ นำคณะผู้แทนกองทัพอากาศ และผู้แทนสมาคมแม่บ้านทหารอากาศ เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ จากการออกร้านงานกาชาดออนไลน์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นายอันสิทธิ์สัมพันธรัตน์รองปลัดกระทรวงมหาดไทย นำนายนพดลสันติภากร กรรมการผู้จัดการบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ จำกัด เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน เพื่อพระราชทานแก่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย นำไปใช้ในการผลิตเครื่องมือกู้ภัยประเภทตัดทาง สำหรับช่วยเหลือประชาชน ในโอกาสนี้ นายบุญธรรมเลิศสุขีเกษม อธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานเงินดังกล่าวด้วย นายอรรถพล ฤกษ์พิบูลย์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปตท.จำกัดมหาชน นำคณะผู้บริหารและพนักงานบริษัทปตท.จำกัดมหาชน เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ จากการออกร้านงานกาชาดออนไลน์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นายสมพงษ์นครศรีประธานกรรมการมูลนิธิคุณากรในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนำคณะกรรมการและที่ปรึกษามูลนิธิเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นายพงศักดิ์เกตสวัสดิวงศ์อดีตผู้อำนวยการสมาคมสโมสรไลออนสากลนำคณะสมาชิกสโมสรไลออนเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายของที่ระลึกกับน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายหอผู้ป่วยหนักวิกฤตแรงดันลบเพื่อพระราชทานแก่โรงพยาบาลราชบุรีอำเภอเมืองราชบุรีจังหวัดราชบุรีสำหรับใช้ในการรักษาผู้ป่วยโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในโอกาสนี้นายแพทย์พิเชียรวุฒิสถิรพินโยผู้อำนวยการโรงพยาบาลราชบุรีเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานกุญแจหอผู้ป่วยหนักวิกฤตแรงดันลบ ในการนี้ทอดพระเนตรการสาธิตแบบจำลองหอผู้ป่วยหนักวิกฤตแรงดันลบดังกล่าวด้วย